เป็นพี่จึงใช่ไหมคะ
ครับก็คือ
พี่จึงต้องสู้เขา
ของผมเนี่ยปล่อยให้น้องๆเขาเอาของใหญ่มา
ค่ะ
เราจะเอาของที่แบบว่าเหมาะสำหรับพวกนักสะสมที่อยากจะเริ่มใหม่ก็คือ
ค่ะ
เวลามีจัดงานอย่างนี้เนี่ยบางทีมันจะมีของที่เป็น convention special อย่างไอตัว
ค่ะ
Deadpool Dumpster Fire เนี่ยมันเป็นของงาน
อ๋อ
S
ถ้า SDCC ปีก่อน
C C
แล้วก็มันก็มีออกมาเป็นตัว limit คือของพวกนี้ตอนที่มันออกมาแรกๆมันจะไม่แพง แต่ว่าพอเก็บไว้นานขึ้นเนี่ยมันจะมีราคาขึ้นเรื่อยๆ แต่มันหาไม่ยาก เหมือนกับในงานเนี้ยก็มีหลายอย่างที่เขาเป็น convention special เหมือนกัน ก็ลองดูที่สติกเกอร์ที่แปะอยู่ตาม box อะไรเงี้ยซื้อไปเก็บไว้ก่อน โดยที่ไม่ต้องลงทุนสูง ส่วนพวกนี้เนี่ยเราก็จะมีเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นสาย comic แล้วก็คือเก็บสะสม
ค่ะ
comic มาตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็
อ๋อ
จะไปขอให้ศิลปินที่เราชอบอย่างอันนี้คือของทาเคชิมิยาซาวะเขาวาดให้มิสมาเวลให้สไปเดอร์เกวนเราก็ไปเจอเขาที่งานโตเกียวคอมิคคอนแล้วก็ให้เขาทำ head sketch พร้อมกับขอลายเซ็นให้
อื มวาดให้ อันนี้ปีไหนคะพี่จึงประมาณช่วงปีไหนคะ
โอ้ได้ได้มาปีไหนนะ
ชิ้นนี้
ตั้งได้มาปี 2018
สองพันสิบแปดโอเคประมาณเจ็ดปี
แล้วก็ ในงานเดียวกันเนี่ยก็ได้ไปถ่ายรูปกับทอมฮิดเดิลสตันแล้วก็มีลายเซ็น
ค่ะ
แต่ว่า
โอ้ย
อันนั้นใส่กรอบ
ใส่กรอบ
ใส่
หนา
แล้ว
กรอบไว้ที่บ้านนะคะปีปีหน้าเอามาได้ไหมคะ
ไปแล้วก็เลยไม่ได้เอา
หน้ามาได้ไหม
ปีหน้าเผื่อแฟนๆมาเบลอยากเห็นนะคะ อ่าแล้วมีอีกชิ้นหนึ่ง
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเห็นในงานนี้เนี่ยมี
การ์ด
พวกการ์ดมาเนี่ย
อ่ามีการ์ดด้านหน้า
บางทีเราจะรู้ว่ามัน rare ไม่ rare ก็เมื่อแกะแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้แกะ
ต้อง
อันนี้คือการ์ดของ Topps อ่า Super Deck ตอนมาเวลครบรอบสิบปี
ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือปี
สองพันสิบแปด
สองพันสิบแปด
ซึ่งปกติเนี่ยใน box เนี่ยมันจะมีการ์ด rare อยู่ 3-4 ใบ
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะเป็นลายเซ็น
การันตี การันตี
อาจจะเป็นชิ้นเสื้อผ้า
อ่า ค่ะ
มี prop มีภาพพิเศษ มีภาพสเก็ตอะไรเงี้ย แต่เราไม่รู้จนกว่าจะเปิด
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเก็บมาเรื่อยๆแล้วก็มีคนมาเสนอราคาเรื่อยๆ ตอนนี้มันกลายเป็นหมื่นไปแล้ว
ก็คือเราก็ยังไม่เปิด
อ่าฮะ
ก็ยังไม่เปิดอยู่ดี
ยังไม่เปิดอยู่
เพราะว่ามันเหมือนกับที่เขาเรียกว่าอะไรนะชโรดิงเกอร์ เราไม่รู้ว่ามันจะมีค่าหรือเปล่าจนกว่าเราจะเปิด
เราจะเปิดมัน
อ่า
แล้วก็มี comic X-Men
อีกหนึ่งชิ้นค่ะ เอาเป็น X-Men
ที่ได้คนวาดปก คนนี้เขาเป็นคนที่ออกแบบ box art ให้กับ Hasbro ด้วยคือ
ค่ะ
เดวิดนาคายาม่า
อ๋อ
ที่ตลกคือเราไปงาน Star Wars แต่เราบังเอิญไปเจอเขาอยู่ที่บูธพอดีก็เลยบอก เฮ้ย นั่นเซ็นให้หน่อย
ว่าได้หน่อย
ก็เลยได้นี่มา
อันอันนี้น่าอันนี้น่าจะปีนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
อันนี้
เมื่อปี
ของปี
พอดี
นี้เอง
นี้
พอดีพี่จึงไปงาน Star Wars มาครับ ปีนี้ที่
ค่ะ
ใช่
ญี่ปุ่น เป็น Star Wars Celebration
อื
อ่ะ ต่อไปอาร์ม
ม อ่า ต่อไปเรียนเชิญพี่อาร์มค่ะ
โอเคครับผมก็เอามาน้อยกว่าทุกคนนะครับ เนื่องจาก
ชิ้นใหญ่
ชุดชุดมาก็เต็มรถแล้วนะครับ
ชุดก็กินขาดแล้ว
ก็
งานงานแรกด้วยเบื่อ
เริ่มจากอันไหนก่อนดีมีมีสองอันนะครับ
เบื่อ
ก็เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะเป็นชุดเกราะที่คิดว่าเป็นชุด
ค่ะ ค่ะ
handmade custom อันแรกที่
ค่ะ
ทำในช่วงที่คอสเพลย์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็สำคัญคือตรงเนี้ยมีประวัติร่วมกันทั้ง 3 คนเลย
ยังไงคะพี่อาร์ตเล่าเลยค่ะ
นะครับอันเนี้ยคือเป็นชุดที่พวกที่ผมเนี่ยเอาไปใส่ที่งาน Infinity War Red Carpet ที่สิงคโปร์
โอ
ไปกับพี่ฤทธิ์พี่จึงเนี่ยครับแล้วก็ได้พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยช่วยดูแลนะครับในช่วงที่ใส่ชุดเกราะเพราะว่ามันมันแบบมันเป็นรุ่นเก่าเนาะแล้วมันก็ร้อนมาก
้ ค่ะ
แล้วมันก็
ค่ะ
แล้วก็เอาดอ
แบบกลางแจ้งอย่างเงี้
แล้ว
ด้วย
ยเอาดอด้วยใช่
outdoor ด้วยอ่า
ก็แบบจะเป็นลมครับพี่ฤทธิ์ก็พัดให้พี่จึงก็เอายาดมให้อย่างเงี้ยคือเรียกว่ามีประวัติร่วมกันแต่ว่าที่พิเศษเลยคือวันนั้นเนี่ยเราได้เจอทั้งแบบนักแสดงแล้วก็ผู้
อ่า
ครับ
กำกับโจรูโซตอนนั้นคือแบบเห็นแบบระยะแบบนี้ครับใกล้มากๆ
รวมกัน ค่ะ
คือแบบพิเศษ
ค่ะเออเหมือนเจอแบบตัวต่อตัว
นั่งนั่งนั่ง
แล้วที่
เลย
ยืนยืนติดกันอย่างนี้เลยวันนั้นอ่ะ
อย่างนั้นเลย
ใช่มีแค่มีแค่เชือกกั้น
คือให้นึกถึงคอนเสิร์ตอะ
เออดูถึงคอนเสิร์ต
ก็คือ
ใช่
ที่แค่นั้นเลย
ยืนเบียดๆกันแบบนี้เลย
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือได้ลายเซ็นของโจรูโซมาอันนี้ครับ
ค่ะ
เป็นแบบประดับของขลังเลยก็เลยคิดว่าเป็นของสะสมที่มีมูลค่าที่ประมูลค่าไม่ได้
อ่า
แลกแลกมาด้วยเหงื่อและน้ำตา
ดีต่อใจเราด้วย
แลกมาด้วยเหงื่อและและยาดมแลกมาด้วยเหงื่อและยาดม
อะไรนะคะ
เพราะว่าแบบร้อนมาก
อ๋อแลกมาด้วยอ่า
ครับ
ค่ะ
ก็โอเคยังมาชุดเกราะอยู่เป็นชุดที่ผมใส่ละกัน
ค่ะ
คือนะตอนนั้นที่ได้มาเนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์ของลายเส้นนะครับ เป็น Killer Body แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขายังมีขายหรือผลิตหรือเปล่า ก็ชุดนี้ก็แบบได้ลายเส้นมาจากในหนังเลย แล้วก็อ่ามูลค่าก็แสนกว่าบาทครับเกือบสองแสน้
ค่ะ โอ
ครับรวมรวมนำเข้ารวมอะไรแล้วครับแล้วก็น่าจะเป็นชุดเดียวในไทยด้วยเพราะว่า
ค่ะ มีแค่ชุดเดียวในประเทศไทย
ใช่เพราะว่าคงไม่มีใครบ้าเหมือนผมนะครับ คือคือแบบต้องบอกก่อนว่าคือผมอะแบบสะสมพวกไอรอนแมนนะ
ค่ะ
แบบเป็นทั้ง
ค่ะ
Marvel figure ทั้งเอ่องานปั้น statue อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ยังรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปใช่ไหมเพราะเราชอบมากก็เลยคิดว่าถ้าเราใส่ชุดไอรอนแมนเนี่ยเราก็สามารถพูดได้เต็มปากว่า I am Iron Man เนี่ยอ่า
เออขอขอฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ขอฟังหน่อยได้ไหมคะ
ต้องใส่หมวกต้องใส่หมวก
ต้องใส่หมวกโอเคเดี๋ยวช่วงท้าย
ต้องใส่หมวกต้องใส่หมวก
เดี๋ยวช่วงท้าย
โอเค แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับ อันนี้พิเศษมากเป็น
ค่ะ
ลายสะสมของผมที่แบบว่าเป็นลายหลักเลยนะ เป็น Hot Toys เป็น
ค่ะ
figure scale 1ต่อ6นะครับแบรนด์ Hot Toys แต่ว่าตัวเนี้ยที่พิเศษคือมันเป็น
ค่ะ
Mark 50 ที่เอ่อมีเฉพาะที่ฮ่องกงครับ แล้วก็เงื่อนไขการได้มันมาเนี่ย คือเอ่อเขาเรียกไงอ่ะ
ไปแคมป์
มันเป็นมันเป็นมันเป็นของ Hot Toys เนี่ยร่วมกับธนาคาร Standard Chartered ของฮ่องกงใช่ไหมครับ
ค่ะ
การที่จะมีตัวนี้ได้เนี่ยคุณต้องมีเงินฝากในแบงก์ของ Standard Chartered เนี่ย
ของฮ่องกงด้วยนะ
4 ล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในแบงก์เนี่ยหนึ่งปีเป็นอย่างน้อย แล้วก็ถึงจะได้สิทธิ์ซื้อตัวนี้นะครับซึ่งแน่นอนผมไม่มีตังค์ตรงนั้น
อ๋อ ค่ะ แล้วเราทำยังไงถึงได้มาคะ
ก็คือ เราก็ไปซื้อต่อเขามา แต่ว่าแลกมาด้วยแบบราคาที่มันแบบ overprice ไปเลยอย่าง
สูงขึ้น
ใช่เพราะว่ามันมีแค่ 80 ตัวในโลก
อ๋อแล้วเราก็เป็นหนึ่งในแปดสิบคนของโลก
ครับ แค่10 80 ตัวเท่านั้น ใช่ อันนี้ตอนได้มาประมาณ 60,000 กว่าบาทครับ
ค่ะ ค่ะ
จริง ๆ มันไม่ต่างเลยนะ มันต่างแค่มีตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เห็นตัวสีเขียวๆ เล็กๆไหมครับ ตัวเจลลี่
ครับ ครับ
ตัวสีเขียวๆอ๋อด้านหน้า
ข้างหน้าเนี่ย นั่นแหละครับที่ทำให้มันแพงคือตรงนั้นเลย
ค่ะ
แล้วก็พอผมได้มาเนี่ย ผมก็เอาไปทำ Battle Damage ครับทำแบบ custom อีกทีหนึ่ง
อืม อ่
ให้มัน limited
แต่พวก Hot Toys นี่คือยิ่งเก็บนานราคามัน
แล้วยิ่ง up ขึ้นมา
แล้วแต่ตัวนะบางตัวราคาจะสูง
แล้วแต่ตัวครับเมื่อก่อนใช่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็แล้วแต่ตัวว่าอาจจะ
แล้วตัว
ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างแล้วแต่ครับ
ต้อง ต้องทำเหมือนพี่จึงค่ะ ไม่ต้องแกะกล่องเลยนะคะ
ใช่
ได้ครับ รอลุ้นครับผมพี่ถึง รอลุ้นรอลุ้น
up price เรื่อยๆนะคะ <laughs> โอเคขออนุญาตเรียนเชิญด้านนี้หน่อยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ได้เห็นของสะสมเขาเรียกว่า story ที่มาที่ไปนะคะ ของพี่ๆผู้คลั่งไคล้มาเวลทั้งสามท่านแล้วนะคะ
ครับ
ขออนุญาตขยับมาพูดถึงเรื่องของภาพยนตร์กันหน่อย ภาพยนตร์มาเวลปีนี้เนี่ยถือว่ามาแรงมากๆเลยนะพี่ๆเขาเรียกว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ต่อภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายว่าจะสามารถส่งผลกระทบต่อคนในสังคมไทยยังไงบ้างเอาแบบคร่าวๆสั้น
ผมว่าเราน่าจะเป็น inspire ซะส่วนใหญ่เพราะว่าความเป็นฮีโร่ครับมันไม่จำเป็นว่าจะต้องสวมชุดไม่ต้องมีพลังอะไรก็ได้
ๆอืม ค่ะ
คือคุณอยากทำความดีคุณออกไปทำได้เลย ไม่จำเป็นต้องรอถูกไหมครับถ้าถามผมก็น่าจะประมาณนี้
อ่าค่ะพี่จึงค่ะ
อ่าอย่างปีนี้เนี่ยมันก็มีอย่าง Thunderbolt ที่ให้เราเห็นว่าจริงๆฮีโร่ไม่ไม่จำเป็นต้อง
ครับ
perfect คุณเป็น
อ่า
ใช่
คนที่มีปัญหา
อ่า
อะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าตัวเองตั้งใจว่าเราทำเพื่อคนอื่นเพื่อส่วนรวมเนี่ย เราก็สามารถเป็นสามารถเป็นฮีโร่ได้ประวัติข้างหลังจะเป็นยังไง
ใช่
อืม
มันก็ยังแบกอยู่ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนสิ่ง
ค่ะ
เปลี่ยนตัวเองได้
ที่จะทำในอนาคตได้
ก็คือทำเพื่อส่วนรวมอ่ะพี่อาร์มเชิญค่ะ
สำหรับผมก็หนังมาเวลก็ตอนนี้ก็มาไกลนะครับ ก็ phase ไม่อยากจะนับแล้วว่า
เวท
phase อะไร แต่ว่ามันก็มันก็ใช่มาได้แบบทั้งซีรีส์ทั้งหนังนะครับ
เวทหกเวทหก
อ่า
ก็ จริงๆมันก็มีแรงบันดาลใจให้ทุกคนเป็นฮีโร่อยู่แล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
โอเคแล้วถัดมานะคะอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือหนังคือ Avengers Doomsday ที่ทั้งสามท่านเนี่ยอยากจะคาดว่าความคาดหวังของหนังเรื่องนี้คืออะไรคะ
พี่ก่อนเลย
มัน
เอาพี่จึงก่อนเหรอ
มันเป็นหนัง
พี่ก่อนเลย
มันมันเป็นหนัง Marvel Studio
เออ
ล้วนๆเรื่องเดียว
ค่ะ
ใช่
ของปีหน้า
ปีหน้า
อ๋อปีหน้า
เพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งจะเป็นที่ทำกับโซนี่ก็คือ
โทนี่สไปเดอร์แมน
ไป
Spider-Man Brand New Days แล้วก็เราคิดว่าเนี่ย Marvel Studio น่าจะที่ไม่ทำอย่างอื่นเลย เป็นเพราะว่าเขาจะทุ่มทุกอย่างให้กับเรื่องนี้
Avengers Doomsday เนี่ยใช่ไหมคะ
เพราะมันมันจะสำคัญมากคิดว่าปลายปีหน้าเนี่ยเราจะได้เห็น
อะไรที่
ว่าแฟนๆจะกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มันจะเกิดอีเวนต์ใหญ่ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
อันอันนั้นมันเป็นสองชิ้นนะสาม EP
ตอนนี้ตอนนี้
เก็บเก็บถ้วยไปก่อน <laughs> เพราะว่าถ้วยถ้วยถ้วยเราแค่นั้น
เออเก็บถ้วยไปก่อนเออเก็บถ้วยไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีสล็อตพิเศษนะคะจากแฟนๆของ Marvel ด้วยใช่ไหมคะเออแอบแอบเห็นแอบเห็นมาหรือยังเดี๋ยวมาเนาะเดี๋ยวมาเนาะอ่ะแล้วท่านอื่นล่ะคะพี่อาร์มล่ะคะ
ครับก็สำหรับผมนะครับคาดหวังมาก
ค่ะ
Doomsday เพราะว่าเป็นการกลับมาของ RDJ ด้วยแต่ว่าเป็นอีกในบทบาทหนึ่งซึ่งเป็นตัวละครที่เรารักทั้ง
อืม
character นอกจอแล้วก็ในจอของเขาครับ ก็เชื่อว่า
ค่ะ
เราก็ได้พี่น้องรุโซกลับมากำกับ เพราะฉะนั้นคาดหวังได้เลยว่ามันจะออกมาดี แล้วก็คิดว่ามันจะทำให้เป็นการกลับมาครั้งที่ยิ่งใหญ่ของ RDJ ครับ
แล้วน่าสนใจมากนะว่า
น่าอ่า
เขาจะรับบทเป็นตัวร้าย
ใช่
ยังไง เพราะว่าเราเคยเห็นแต่เขาในบท
นั่นสิ
พระเอกพระเอกมาก่อน
นี่ผมมองคิดไปเลยว่าถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
Doctor Doom เนี่ยต้องสู้กับอเวนเจอร์โดยเฉพาะแบบเป็นคนที่น่าคุ้นอยู่แล้วเนี่ย อย่างปีเตอร์อย่างเงี้ย เจอหน้าก็เป็นโทนี่เขาจะ
อืม
เอ๊ะทำไมหน้าคุ้นจัง
แล้ววางแผนทำชุดยัง
นี่
เอ่อ
อุ้ยวางแผนทำ
นี่มัน
ได้ครับ
ชุดด้วย
มีมันมี Infamous นะเว้ย
โอเค
เออ
ใช่ครับสำหรับผมก็ถ้า
ค่ะ
Avengers Doomsday ปีหน้า เรารู้อยู่แล้วว่าใครจะมาบ้างเนาะตอนนี้
อืม
คือตอนนี้กำลังลุ้นว่าถ้าเขาประกาศหนักขนาดนี้แล้วเนี่ย นักแสดงกลับมาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม อืม
อะไรมันจะเซอร์ไพรส์เราได้มากกว่านี้อีกป่ะ เพราะว่าการที่เขาหงายไพ่ออกมาแล้วบอกว่านี่มีเต็มไปหมดเลย
เขายังไม่ได้เปิดตังค์ทั้งหมด
ใช่เขายังไม่เปิดไพ่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมรอดูอยู่ว่าใครหรือนักแสดงคนใด หรือตัวละครตัวไหนในจักรวาล multiverse แห่งนี้จะมาปรากฏตัวอีกนะครับ
ค่ะ ต้อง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 รอติดตามต้องรอติดตาม
ใช่ต้องติดตาม
เพราะแค่ตอนประกาศคนแรกหลอกให้เรานั่งดูเก้าอี้ห้าชั่วโมง
ใช่
ห้าชั่วโมง ดูเก้าอี้เปล่าๆห้าชั่วโมง
ทำไมคะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาตอนนั้นเขาแบบลุ้นว่าให้มี cast เขาให้ประกาศชื่อใช่
ให้ประกาศชื่อบนเก้าอี้ทีละคนทีละคน
อื
แต่ตอนแรกเลยเปิดด้วยคริสเซมเวิร์ดปิดด้วย
ม
RDJ ประมาณนั้นคือแบบประมาณ 30 คนป่ะยี่สามสิบคนได้นานมาก
อืมห้าชั่วโมง
รอดูจนถึงตีสามตีสี่
ใช่ตีสี่ตีสี่
โอ้โห นี่คือถ้าถ้าใจไม่รักนี่รอไม่ได้นะคะห้าชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามดูเนาะช่วงปลายปีอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆความลับ secret บางอย่างอ่าเดี๋ยวอาจจะออกมาอย่างแน่นอนค่ะ